สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ วันนี้ลีก็จะมาสรุปข่าวสารในสหรัฐที่สำคัญประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน วันนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ฉากเดิมนะคะ เพราะว่าย้ายไปที่ฉากใหม่แล้วมีคนทักกันเข้ามาว่าเสียงก้อง หวังว่าฉากนี้เสียงจะไม่ก้องแล้วก็ฟังกันชัดเจนนะคะ ในเมื่อวันก่อนรัฐแคลิฟอร์เนียได้มีการจับฉลากผู้โชคดีที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะจำนวน สิบ รางวัลเพื่อแจกเงิน หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญ แล้วก็มี สิบ คนที่ได้รับรางวัลนี้ไปแล้ว ซึ่ง สี่ คนก็มาจาก Los Angeles County ก็ขอดีใจกับทุกคนด้วยนะคะที่รับรางวัล ซึ่งหลังจากที่รัฐแคลิฟอร์เนียนำร่องไปนะคะกับรัฐโอไฮโอ ตอนนี้ก็มีหลายรัฐที่กำลังจะทำสิ่งเดียวกัน เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนออกมาฉีดวัคซีนโควิดกันมากขึ้นสำหรับท่านที่อยู่ในอเมริกาและกำลังจะไปฉีดวัคซีนหรือฉีดวัคซีนไปแล้ว คุณอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญและทุนการศึกษาหลักแสนเหรียญนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในคลิปนี้ค่ะ โควิด สิบเก้า นั้นก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะในตอนนี้ แต่ว่าสายพันธุ์ที่รุนแรงที่สุด และก็มาใหม่ล่าสุดในตอนนี้น่าจะเป็นโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่พบครั้งแรกในประเทศอินเดีย ในประเทศอินเดียก็มีการแพร่เชื้อของโควิดสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็ได้ฆ่าชีวิตชาวอินเดียเป็นจำนวนมากอย่างรวดเร็วตามที่เห็นในข่าวเมื่อเดือนที่ผ่านมา และเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะกำลังระบาดอย่างหนักในทางตอนใต้ของประเทศจีน จนรัฐบาลของจีนถึงกับต้องสั่งล็อกดาวน์เมืองกวางโจวไปแล้ว และล่าสุด ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์กรอนามัยโลกก็ได้ออกแถลงว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้แพร่ระบาดไปแล้วกว่า เจ็ดสิบสี่ ประเทศทั่วโลกและสายพันธุ์เดลต้านี้อาจจะเป็นสายพันธุ์หลักนะคะที่พบเจอในอนาคตอันใกล้สำหรับทั่วโลก อัปเดตสถานการณ์โควิดในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่สถานการณ์โควิดดูเหมือนจะดีขึ้น แต่ว่าตอนนี้กลับมี แปด รัฐที่กลับมามีผู้ป่วยโควิดใหม่เพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา จะเป็นรัฐที่คุณอยู่หรือไม่ติดตามได้ในคลิปนี้นะคะ และก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกัน ถ้าช่อง LEE USA ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อคุณหรือว่าคนรอบข้างของคุณในระยะเวลาที่ผ่านมา ก็ขอฝากกดไลค์แล้วกดแชร์คลิปนี้เยอะด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญ เริ่มที่ข่าวไวรัสโควิดที่อยู่กับเรามาปีกว่านะคะ ล่าสุดโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้มีการแพร่เชื้อไปแล้วกว่า เจ็ดสิบสี่ ประเทศทั่วโลกในขณะนี้ อ้างอิงข้อมูลจาก ดับเบิลยู เอช โอ ล่าสุด และสิ่งที่น่ากลัวของเชื้อไวรัสตัวนี้ก็คือการแพร่ระบาดที่ง่ายและรวดเร็ว รวมถึงอาการที่รุนแรงในผู้ป่วยที่มากกว่า ถ้าทุกคนยังจำได้นะคะ โควิดสายพันธุ์อังกฤษตอนที่ระบาดหนักๆ มีการแพร่ระบาดที่รวดเร็วมาก เมื่อเทียบกับสายพันธุ์อังกฤษ โควิดสายพันธุ์เดลต้ามีอัตราการแพร่ระบาดที่ง่ายมากกว่านั้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเทียบความรุนแรงของอาการในผู้ป่วยโควิดสายพันธุ์เดลต้า โควิดสายพันธุ์เดลต้านะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการที่หนักกว่า และจะต้องได้รับการเข้ารักษาในโรงพยาบาลที่มากกว่า ทำให้โควิดสายพันธุ์นี้นะคะ อันตรายมากกว่าโควิดสายพันธุ์ก่อนหน้าที่เคยมีมา ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อัลฟาจากอังกฤษ เบต้าจากแอฟริกาใต้ หรือแกมมาจากบราซิล นอกจากนั้นข่าวในประเทศอังกฤษก็ได้ให้ข้อมูลว่าในต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา พบโควิดสายพันธุ์เดลต้าเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเคสโควิดทั้งหมดเท่านั้น แต่ว่าพอมาถึงเดือนพฤษภาคม ตัวเลข หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่พบในเดือนก่อนหน้าได้เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากในระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้น ส่งผลให้อังกฤษได้เลื่อนการ reopen ประเทศไปอีก สี่ สัปดาห์นะคะ เพราะว่ามีการระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้า และข้อมูลจากองค์กรอนามัยโลกล่าสุดได้มีการคาดการณ์ว่าภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนมิถุนายน โควิดเดลต้าจะเป็นโควิดสายพันธุ์หลักๆ ที่มีการแพร่เชื้อไปทั่วโลก หรือว่าเพียงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้เท่านั้นแล้ว คราวนี้เรากลับมาดูที่สหรัฐอเมริกากันนะคะ อเมริกามีผู้ติดเชื้อโควิดทั้งหมดทั้งสิ้น สามสิบสามล้านสี่แสนคน เสียชีวิตทะลุ หกแสนคน อ้างอิงข้อมูลจาก Johns Hopkins University ดอกเตอร์สกอตต์ กอตลีฟ อดีตประธานคณะกรรมการ เอฟ ดี เอ หรือว่าองค์กรอาหารและยาหรือว่า อย.สหรัฐ ได้ออกมากล่าวในเมื่อเช้านะคะว่าเคสโควิดใหม่ที่เกิดขึ้นในสหรัฐ สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นจากโควิดสายพันธุ์เดลต้า และยังกล่าวต่อนะคะว่านั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะเจอกับการแพร่เชื้อรุนแรงระลอกใหม่ แต่หมายความว่าโควิดสายพันธุ์นี้จะเข้ามาแทนที่ และอาจจะแพร่เชื้อหนักจนกลายเป็น epidemic ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่จะถึงนี้ ไม่ได้เป็น pandemic เหมือนที่ผ่านมานะคะ และเมื่อเทียบข้อมูลในประเทศอังกฤษนะคะ ที่ในเดือนเมษายนพบโควิดเดลต้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนพฤษภาคมพบโควิดเดลต้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราลองมาดูกันนะคะ ในอเมริกาตอนนี้โควิดสายพันธุ์เดลต้าอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และคาดว่าเดือนหน้าอาจจะพบทะลุขึ้นมาถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้าจะมีการแพร่ระบาดในอเมริกาอย่างรุนแรงหรือไม่ นอกจากนั้นข้อมูลล่าสุดของ Johns Hopkins University นะคะ ก็ได้เผยว่า แปด รัฐในอเมริกาตอนนี้มีเคสผู้ป่วยใหม่โควิดเพิ่มขึ้นใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แทนที่จะลดลงหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนกันมากขณะนี้ ซึ่ง แปด รัฐนี้ก็ได้แก่รัฐแอลาบามา อาร์คันซอ ฮาวาย มิสซูรี เนวาดา เท็กซัส ยูทาห์ และไวโอมิง ซึ่ง แปด รัฐที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็มีอัตราการฉีดวัคซีนที่น้อยกว่าอัตราค่าเฉลี่ยการฉีดวัคซีนในสหรัฐ ยกเว้นรัฐฮาวาย เพราะว่ารัฐฮาวายมีอัตราค่าเฉลี่ยการฉีดวัคซีนที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าก็ยังมีผู้ป่วยใหม่โควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ โดยมีชาวอเมริกันทั้งหมดตอนนี้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว และอีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้รับวัคซีนอย่างน้อย หนึ่ง เข็ม และสำหรับคนที่รับวัคซีนครบโดส สอง เข็มแล้ว สำหรับไฟเซอร์ โมเดอร์นา และ หนึ่ง เข็มของ Johnson แอนด์ Johnson คุณอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นชิงโชคเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญนะคะ ห้า รางวัลสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่อาศัยในรัฐ Massachusetts ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและรับวัคซีนครบแล้วนะคะ รวมถึงทุนการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยมูลค่า สามแสน เหรียญจำนวน ห้า รางวัลสำหรับคนที่มีอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ส่วนรายละเอียดของคนที่มีสิทธิ์ชิงโชคก็คือคนที่อาศัยอยู่ในรัฐ Massachusetts และฉีดวัคซีนครบโดสก่อนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ส่วนรัฐ Kentucky ก็เตรียมแจกเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญ สาม รางวัล ให้แก่คนที่ฉีดวัคซีนแล้วเช่นกันนะคะ ใครอยากทราบรายละเอียด หรือว่าอยากจะสมัครชิงโชครับเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใน description box ด้านล่างนะคะลีก็จะทิ้งไว้ให้ วันนี้ลีก็อยากจะขอถามทุกคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะว่า เมื่อได้ยินข่าวว่ามีวัคซีนลอตเตอรี่เกิดขึ้น เพื่อจะแจกรางวัลจำนวนเป็นหลักล้านเหรียญให้แก่คนที่ไปฉีดวัคซีน มันทำให้คุณอยากที่จะไปฉีดวัคซีนโควิดหรือไม่คะ ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะนะคะ ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ไปต่อที่เรื่องต่อไปนะคะคำถามที่หลายๆคนสงสัยอยู่ในใจลึกๆว่า คนที่ฉีดวัคซีนโควิดก็มีเยอะแยะแล้วในอเมริกา แล้วเมื่อไหร่ทุกคนถึงจะกลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนกับก่อนหน้าโควิดได้สักที ทางด้าน ซี อี โอ ของบริษัทผลิตวัคซีนไฟเซอร์ก็ได้ความเห็นในเมื่อเช้านี้นะคะว่า สำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วจะกลับไปใช้ชีวิตเป็นปกติได้ก็คือปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปลายปีนี้ ส่วนประเทศอื่นๆ จะกลับไปเป็นปกติได้อย่างเร็วที่สุดก็คือปลายปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปลายปีหน้า ส่วนเหตุผลที่ประเทศที่พัฒนาแล้วจะกลับมาเป็นปกติได้เร็วก็เพราะว่าประเทศเหล่านี้มีการสั่งจองหรือว่า pre-order วัคซีนโควิดไว้ล่วงหน้า ทำให้เมื่อวัคซีนผลิตเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีการแจกจ่ายออกไปยังประเทศที่มีออเดอร์เข้ามาก่อน ประเทศที่พัฒนาแล้วจึงเข้าถึงวัคซีนได้ก่อน และนำวัคซีนส่วนนี้นะคะ ไปฉีดให้แก่ประชาชนของตนเองได้ก่อน ส่วนประเทศที่กำลังพัฒนาก็ต้องรอคิวนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีการสั่งจองไว้ล่วงหน้า ทำให้ประชาชนในประเทศเข้าถึงวัคซีนได้ช้ากว่านั่นเอง นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมบางประเทศได้ฉีดวัคซีนก่อน บางประเทศได้ฉีดวัคซีนทีหลัง อ้างอิงจาก ซี อี โอ ของบริษัทไฟเซอร์นะคะ และสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาและยังไม่ได้พัฒนา ก็กำลังจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านวัคซีนโควิด ตามสนธิสัญญาโคแวคนะคะ ที่ร่วมกับองค์กรอนามัยโลก ซึ่งอเมริกาสัญญาที่จะมอบวัคซีนโควิดไฟเซอร์ ห้าร้อย ล้านโดสให้แก่ เก้าสิบสอง ประเทศทั่วโลกที่มีรายได้น้อย ห้าร้อย ล้านโดสนี้สามารถฉีดได้ สองร้อยห้าสิบ ล้านคน ซึ่งทุกคนจะได้รับคนละ สอง โดส โดยเว้นระยะห่าง สาม อาทิตย์นะคะ นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ลีนำมาฝากทุกคนในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย และสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย